เริ่มเกมการในการยิงก่อนเลยนี่เอาละครับได้บอลที่ประภัสสรนะประภัสสรเล็งเล็งออกบอลมาทางขวาเติมขึ้นหน้ามาลกตบท้ายกระชากขึ้นไปโอ้โหเสียบอลให้ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูขวางมารถเมล์เอาหัวมุงไว้ได้เสียบอลให้ประภัสสรประภัสสรทำบอลออกไปครับลูกนี้ เป็น kick in ของน้องรถเมล์ฮะ kick in เข้ามา kick in เข้ามาจับพลิกจับพลิกจับพลิกไม่ได้เสียบอลประภัสสรยิงโอ้โห เรียบร้อยดีจ้าขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากหมายเลขที่สิบเอ็ดครับ โอ้โห ได้ประตูไวเหลือเกิน แต่เกมยังไม่จบครับแต่เกมยังไม่จบ เริ่มเกมแข่งขันขึ้นมา เนาะ ทีมรถเมล์ X จูเนียร์ได้ kick in ฮะ kick in คืนหลังไปเอาจับบอลไม่ดีเอาเป็นลูกไต่มุมของประภัสสรครับ ประภัสสรดีเดี๋ยวมาหน้าประตูลงๆเรียบร้อยดี หมายเลขเจ็ดครับโอ้โห อะไรครับขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ โอ้โหขึ้นนำไปเหลือเกินฮะ เริ่มเกมกันใหม่ฮะ รถเมย์จะแก้เกมยังไงรถเมย์จ๋า เอาละครับเลี้ยงไปเองลุยไปเองโดนจิ้มออกไป ได้ kick in อีกครั้งหนึ่งฮะ เริ่มขึ้นมาข้างหน้าวืดเอา ขอบคุณมากครับเอาละครับเลี้ยงบอลที่ขึ้นมายังไงยังไงจะไปเองจะไปเองไม่ได้ปั๊มบอลกันอยู่หมุนตัวหนึ่งรอบหนึ่งรอบอ่าฮะลูกออกไปเลยครับ ชิคอินออกไปทางซ้ายโอ้โหมีพื้นที่ยิงลูกนี้เรียบร้อยเออผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ยังไงยังไงเล่นบอลอยู่หน้าประตูตัวเองตีโดนซ้ำอีกทีไม่ได้ยังไม่ได้รถเมย์เอาบอลคืนมาที่ประภัสสรตั้งเกมใหม่เคลียร์บอลออกหลังไปเลยนะครับ เป็นลูกส่ง บอลจากประตูวางมาหน้าประตูนี่ครับแต่ตัวใหญ่กว่าผู้รักษาประตูของน้องรถเมย์ ได้เล่นจากประตูครับรถเมย์ว่างมาลูกนี้ยังไงถึงหรือเปล่าถึงมือผู้รักษาประตู ของประภัสสรเล่นสั้นๆ ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ส่งบอลไปทางซ้ายไปซ้ายยังไงบีบโดนบีบโดนบีบโดนบีบแล้วตอนนี้โดนบีบโอ้ยได้บอลขึ้นมาจะได้ออกบอลไปขวาแปะมาเอาพันเสียกันไปเองโอ้โหเหลือบอลอีกแล้วนี่โอ้โห หลุดออกหลังไปเลยฮะ วางจากประตูวางยอดมาโอ้โหใจ ใจสรีระที่ใหญ่กว่า รูปร่างนี่ประภัสสรนี่จะใหญ่กว่ารถเมล์นะครับนี่รถเมล์รถเมล์แต่รถเมล์ไม่กลัวนี่ครับออกบอลคือหลังมายังไงประภัสสรหมุนไปเองไม่ได้เกี่ยวบอลมาช่วงนี้จะพลิกได้เปล่าตามป๊อปไม่ซัดยังไม่ทันมาจับบอลได้อีกทีนึงรถเมล์รถเมล์ไปไม่ได้ครับว่า
หกร้อยยี่สิบเก้าบาท ลดครึ่ง ยี่สิบสาม บาท หมูสับหกร้อยเก้าเก้า ลด ยี่สิบห้า บาท ไม่ต้องกรอกโค้ด และส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ ออเดอร์ติดอีก เร็วนิด
นะครับเป็น kick in ครับของของรถเมย์ครับ รถเมย์จูเนียร์นี่รถเมย์จูเนียร์เหรอนี่เดี๋ยวหลากมาเสียวไปมีพื้นนี่แตะลูกนี้โอ้โห ผ่านหน้าประตูไปครับจับบอลลูกนี้ไม่อยู่ครับ เอาละครับเริ่มเกมกันใหม่ประภัสสรประภัสสรพลิกมาเข้าซ้ายไม่ได้โดนเตะทิ้งลงไปเลย ขอขอความสนับสนุนนักกีฬานิดนึงครับขอขอบคุณมากมากเลยนะครับผม คุณพี่ร้านขาย ของดองหรือเปล่า ขอบคุณมากเลยนะครับผม เอามาเริ่มเกมกันต่อจ้าเอาเลยครับเอาเลยครับอาจจะลื่นนิดนึงแต่ก็ยังไปต่อใจสู้ใจสู้รถเมย์จ๋ารถเมย์รถเมย์ทำไงรถเมย์ตีโอ้โหปั๊มบอลกันตัวตัวผู้รักษาประตูยิงลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยดีจ้าสามประตูต่อศูนย์ นะครับผู้รักษาประตูเรียกว่าประเมินออกผู้ทั้งสองทีมโอเคเล่นต่อได้เอ้าลุยกันต่อจ้า เริ่มเกมการแข่งขัน เอาไปไงรถเมย์จ๋ารถเมย์จะเอาคืนได้หรือเปล่าเอาบอลไปมาซ้ายขวาอยู่แดนตัวเองโดนบีบโดนบีบประภัสสรเอาบอลคืนมาได้ ไหวบอลถึงผู้รักษาประตูครับ ได้เล่นง่ายๆครับประภัสสรอ้าวเสียบอลเหมือนกัน แต่เกือบไปครับยิงได้ประตูคือนี่โมงลูกนี้มาผู้รักษาประตูออกมาโมงได้ยิงลูกนี้โอ้โห ยิงแบบงงๆคนยิงก็งงนะโอ้โห นำไปแล้วครับสี่ประตูต่อศูนย์ เปลี่ยนตัวทั้งชุดเลยฮะเอาชุดใหม่ลงไป ว้า แรงสดแรงไหลนี่ครับโอ้โหสปีดนี่ว่าตับบอลไม่ดีมาก ลงไปใหม่มากยังไม่คุ้นสนามนะฮะอาจจะลื่นนิดนึงฮะอย่าห้าวฮะอย่าห้าว เอาคิกอินเข้ามา ผู้รักษาประตูเล่นง่ายๆ แต่ลูกนี้ก็ออกไป ลื่นนะครับสนามเดียวกันนะไม่ต้องกลัวนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแน่นอน เอาเริ่มเกมกันต่อ รถเมล์จ๋ารถเมล์จ๋าหมุนมาสวยไปแล้วรถเมล์อ้าวพลิกเข้ามาตรงกลางเคลียร์ทิ้งออกไปก่อน เป็นลูกเตะมุมครับของรถเมล์เอ็กจูเนียร์ ลูกเตะมุมพระอ่าวแล้วประกบกันทีละตัวอย่าดึงครับผู้รักษา ผู้ตัดสินเพราะว่าห้ามมือครับมืออย่าดึงครับมืออย่าดึงนะมืออย่าดึงนะจ๊ะโอ้โหมีพื้นที่อุ้ยเกือบไป ยังไงได้บอลอยู่รถเมล์รถเมล์จ๋ารถเมล์จ๋า สะกิดออกไปก่อนฮะ ลูก kick in ครับของประภัสสร ประภัสสรเองลูกเพื่อนโอ้โหจะลงไปสองไม่ผ่านรถเมล์รถเมล์จับบอลได้ต่างปอมยังไงจะไปหรือเปล่าจะไปเองไปเองไปเองปั๊มบอลแย่งกันอยู่ตรงกลางรถเมล์โอ้โห ยิงลูกนี้ไม่ได้ครับ แต่เป็นลูก kick in ของรถเมล์อีกครั้งหนึ่งยังมีโอกาสซ้ำทีโอ้โห ทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องว่าจะเอาประตูคืนบ้างฮะ หลังจากที่โดนไปสี่เม็ดนี่ครับโอ้โหสไลด์ลื่นนิดนึงปาดมาเรียบร้อยนี่นึกว่าไปอีกใหญ่ครับ โอ้โหผ่านหน้าประตูไปอย่างน่าเสียดายนะ ลูกบอลสำรองด้านนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับพี่ เริ่มเกมกันต่อจ้า รถเมล์อ้าวเล่นอยู่หน้าประตูตัวเองหลอกล็อกหลอกล็อกหลอกล็อกหลอก นี่ครับหมุนหมุนหมุนไปเองได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเป็นลูกเตะมุมฮะ ไม่มีเพื่อนมาเติมครับจ่ายไม่ได้ฮะ เอาแล้วได้บอลอ้าวยังไงได้บอลได้บอลรถเมล์รถเมล์ ยิงล้มไปเองฮะ เป็นคิกอินของรถเมย์จ้ะ รถเมย์จอดวันหน้าประตูยังไงจอบบอลได้สวยแต่ว่าโดนสกัดทิ้งออกไปฮะ นี่เดี๋ยวตักบอลยิงเลยคิกอินดีครับเตะทิ้งออกไปก่อน สาวๆจ้าเล่นบอลให้ดูให้ดูด้วยนะจ๊ะระวังจะเต็มหน้านะจ๊ะ ทางเราจะไม่รับผิดชอบใดๆในฟันเหล็กของท่านนะฮะผม ยิงลูกนี้โอ้โหน้ำหนักดี สนามลื่นนิดนึงครับระวังนิดนึงฮะระวังนิดนึงจ้า วางยาวขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหชน สามทีโอ้โห แม่ ลูกนี้บ้าพลังกันเหลือเกินนะ วางยาวขึ้นมาไม่ครับจับบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกออกไปแต่เป็นคิกอินของประภัสสร ประภัสสรก็เล่นช้าๆนี่ครับโอ้อาจจะอาจจะลื่นนิดนึงนะครับแต่สนามของเราเป็นพื้นยางนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเข่าถลอกนะฮะนี่ฮะเอาแล้วได้บอลประภัสสรประภัสสรโอ้โหจ่ายลูกนี้ออกไปเองฮะ ส่งให้ผู้รักษาประตูอ้าวมีเพื่อนมาเติมหรือเปล่าเพื่อนไม่มีมาเติมอ้าวหลบมาเองได้สวยหนึ่งหลบหนึ่งจะหลบสองไม่ได้ครับไม่ได้เอาปาดมาหน้าประตูมีวันนี้โอ้โห รองเท้าอาจจะไม่มีดอกยางหรือเปล่า นี่ครับโอ้โหเตะทิ้งเข้าไปดีไปอยู่ที่ข้างสนามต้องระวังด้วยนะครับ ผู้จัดการของ นี่ครับโดนเข่าลอย เอาละครับจับบอลได้ลูกนี้ก็รีบลงไป ไม่มีอะไรครับเล่นเองครับประภัสสรยังไงครับผู้ตัดสินบอกตั้งไม่ตรงจุดนะครับผม
เขาขออยู่
นี่ครับโมก็มาจับบอลได้รถไปเอาดูแต่ใช้จังหวะลื่นลื่นเบียดกันอยู่ยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหลบสองโอ้โหโอ้โหสไลด์นะ ตรงนี้เป็นลูกเตะมุมครับ อาจจะล้มลุกคลุกคลานกันนิดนึงครับแต่ว่าทางด้านประภัสสรนี้ได้เปรียบกันอยู่ หยุดก่อนหยุดก่อนฟังเสียงนกหวีดก่อนนะครับ รถเมล์ขอเวลานอกครับผม ที่ทางด้านของผู้ตัดสินได้ถามนักกีฬาแล้วนะครับว่า
โออดนอนอดนี่ของเรา
จะต่อจะแข่งไหมนะครับ
ของพี่บอดของพี่บอด
นักกีฬาก็ใจสู้นะครับว่า สุดยอดเลยครับสปิริตนะฮะ
น้องปี แซม
กติกาการเปลี่ยนตัวของฟุตซอลนะฮะจะต่างจากฟุตบอลนิดนึงนะครับฟุตซอลนี่จะเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
มาห้ามไปตอนห้ามตอน
แต่ว่าต้องเปลี่ยนตรงจุดเปลี่ยนตัวเท่านั้นนะครับผมจะเปลี่ยนจุดอื่นไม่ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าฟาวล์ห้าครั้งนะครับผมถ้าฟาวล์ห้าครั้งเนี่ย จะเป็นจุดโทษนะครับแต่จะเป็นจุดโทษจุดที่สองนะครับผม มาเลยครับมาเริ่มเกมก็ต่อยิงโอ้โหแต่มืด รถเมจ๋าได้บอลคืนหลังผู้รักษาประตูเบิ้ลไปหน้าประตู หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับผม สกอร์ในครึ่งเวลา